One, two, three, come on!
Come on, come on.
สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าแล้วก็ลูกเพจทุกท่านนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube มิตซูจริงใจจ้า วันนี้นะคะมิตซูจริงใจนะคะ พัดประจำอยู่ที่กวงไถ่มอเตอร์เซลนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะรีวิวรถคันนี้กันนะคะ เดี๋ยวต้องบอกเลยว่า สาวก Athlete หรือว่าสาวกรุ่นต่างๆนะคะ ถ้าเห็นเจ้าคันนี้นะคะ จะต้องชอบอกชอบใจกันแน่โดยเฉพาะสาวกออฟโรดทั้งหลายนะคะ และคันนี้อยู่ข้างๆพัดเลยจ้า ตัวนี้เลยจ้า ตัวนี้นะคะจะเป็น 4 ประตูไททันในรุ่น Athlete ขับเคลื่อน 2 ล้อนะคะ ตัวนี้รุ่น GT ขับเคลื่อน 2 ล้อ ราคาอยู่ที่ 985,000 นะคะ ตัวนี้จะมีด้วยกัน 3 สีนะคะ สีแรกก็คือสีดำตัวที่ข้างๆพัดนี้นะคะ และสีส้มนะคะ อีกสีหนึ่งคือสีขาว ถ้าเป็นสีขาวจะเพิ่มราคานะคะ เป็น White Diamond เพิ่มแค่ 10,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ จากเจ้าตัว Athlete นะคะ ที่แต่งจัดเต็มมาจากโรงงานแล้วนะคะ ลูกค้า request อยากแต่งแหวกแนวออกไปเลยบอกเลยว่าตัวนี้แต่งแหวกแนวออกไป และจัดหนักจัดเต็มจริง ๆนะคะ ตัวนี้เดี๋ยวพัดจะพาไปดูว่าแต่งอะไรกันบ้างเลยนะคะ ตัวนี้มาดูกันเลยค่ะ ตัวนี้นะคะ กระโปรงหน้าตัวนี้นะคะ ของเจ้าตัว Athlete นะคะ เราติดตั้งเป็นสกู๊ปหน้าเข้าไปนะคะ ลูกค้า request มาได้เลยนะคะ เราติดตั้งเป็นสกู๊ปหน้าเข้าไป ตัวกระจังหน้าตัวนี้ยังเป็นแบบเดิมของเจ้า Athlete นะคะ เป็นสีดำและมีตัวหนังสือ Mitsubishi เหมือนเดิม ใต้ชายกันชนของเจ้า Athlete ตัวนี้นะคะ จะเป็นใต้ชายกันชนสีดำมาจากโรงงานแล้วนะคะ แล้วก็เราติดตั้งครอบไฟหน้าที่เป็นแบบดำเงาเข้าไปนะคะ ตัวนี้ แล้วก็เพิ่มความหล่อด้วยครอบไฟตัดหมอกแบบดำเงาเช่นกันค่ะ เดี๋ยวมาดูด้านข้างกันเลยนะคะ ตัวนี้เราติดตั้งซุ้มล้อ RBS แบบมีหมุด 6 นิ้วนะคะ ติดตั้งเข้าไปนะคะ และเจ้า signature ของตัวนี้อีกอย่างนึงก็คือ ตัวนี้จะเป็นแม็กขอบ 16 เป็นแม็ก HAMMER นะคะ ตัวนี้ แล้วก็ยางตัวนี้จะเป็นยาง BF นะคะตัวนี้เดี๋ยวพัดจะบอกสเปคยางนิดนึงนะคะ ตัวนี้จะเป็น 265/70 R16 นะคะ ตัวนี้เป็นยาง BF นะคะ ลูกค้า request กันเข้ามาได้เลยนะคะ ส่วนตัวแม็กตัวนี้จะเป็น HAMMER นะคะ มาที่ด้านข้างกันเลยค่ะ ตัวนี้ตัวกระจกมองข้างตัวนี้นะคะ จะเป็นดำเงาอยู่แล้วนะคะ ติดตั้งมาจากโรงงานอยู่แล้ว มือเปิดตัวนี้ก็เป็นดำเงาอยู่แล้วนะคะ แล้วก็เราใส่ครอบมือเปิดที่เป็นดำเงาเข้าไปนะคะ แล้วก็เพิ่มความหล่อด้วยกันสาดทั้ง 4 ประตูนะคะ แล้วก็ราวหลังคานะคะ ตัวนี้รอกันเลยทีเดียวนะคะ และเจ้า signature อีกอย่างนึงก็คือตัวนี้บันไดข้างนะคะ ที่เป็นของ HAMMER ปกติเจ้าตัว Athlete นะคะเขาจะมีบันไดที่มาจากโรงงานอยู่แล้วนะคะ ตัวนี้ลูกค้า request อยากได้บันไดข้างเหล็กที่เป็นของ HAMMER เราก็ติดตั้งเพิ่มเข้าไปให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวพัดจะพาไปดูด้านในคร่าวๆนะคะ ว่าตัวนี้มี option อะไรบ้างนะคะ เจ้าตัว Athlete ตัวนี้นะคะ จะเป็นเบาะ two-tone ส้มดำนะคะ เบาะหนังทั้งคัน ปรับไฟฟ้าด้านคนขับนะคะ ภายในตัวนี้จะเป็นแอร์แบ็กคู่หน้านะคะ ปุ่มกดจะเป็นปุ่มกด Push Start นะคะ ตัวนี้พวงมาลัยเป็นแบบ multifunction นะคะ มี Cruise Control นะคะ ควบคุมความเร็วอัตโนมัตินะคะ และก็ control วิทยุตรงพวงมาลัยได้นะคะ หน้าจอตัวนี้จะเป็นหน้าจอแบบใหม่ 7 นิ้วนะคะ รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto Air เป็น Air Auto นะคะ แล้วก็เกียร์ออโต้ 6 speed ค่ะ ตัวนี้ออปชั่นคุ้มค่าล้นเหลือจริงๆเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อเลยค่ะ ว่าเราติดตั้งอะไรเพิ่มไปบ้าง ตัวนี้สติกเกอร์นะคะ ติดตั้งมาจากโรงงานแล้วจะเป็นสติกเกอร์ไททัน Athlete นะคะ ส่วนตัวด้านหลังตัวนี้นะคะ ตัวนี้นะคะ roll bar ตัวนี้นะคะ เราใส่เป็น roll bar เหล็ก HAMMER นะคะ ตัวนี้แบบแข็งแรงและใช้งานได้จริงนะคะ ตัวนี้เป็นของ HAMMER นะคะ แล้วติดตั้งเพิ่มด้วยครอบไฟท้ายนะคะ แบบดำเงาเพื่อให้ match กับครอบไฟหน้านะคะ ส่วนมือเปิดด้านหลังตัวนี้นะคะ ของเจ้า Athlete เขาติดตั้งมาจากโรงงานเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็กันชนหลังนะคะ ตัวนี้ลูกค้า request อยากได้เป็นกันชนเหล็กของ Out Lander นะคะ ตัวนี้แบบมีหูลากและมีหัวบอลด้วยนะคะ เราก็ติดตั้งเพิ่มเข้าไปนะคะ ตัวนี้ มาที่ด้านข้างตัวนี้นะคะ เราติดตั้งเป็นตัวครอบฝาถังน้ำมันนะคะ แบบดำเงาเพิ่มเข้าไปอีกนะคะ บอกเลยว่าสายออฟโรดลุยๆ ต้องไม่พลาดแต่งแบบคันนี้แน่นอนนะคะ เดี๋ยวพัดจะพาไปดูรอบๆคันนี้นะคะ ว่าแต่งออกมาแล้วหล่อลุยขนาดไหน เดี๋ยวเราไปดูกันจ้า ค่ะหลังจากที่พัดพาไปดูรอบๆคันเจ้าตัวนี้แล้วนะคะบอกเลยว่าต้องถูกใจใครหลายๆคนยิ่งชอบสไตล์ออฟโรดชอบแบบแต่งจัดจ้านนะคะสนใจแบบนี้นะคะติดต่อพัดเข้ามาได้เลยแล้วอยากจะบอกว่าของแต่งทั้งหมดนี้นะคะเราจัดเป็นของแถมทั้งคันกันเลยจ้า ตัวนี้ลูกค้าไม่ต้องซื้อเพิ่มนะคะเราจัดหนักจัดจริงนะคะให้ลูกค้าฟรีๆกันไปเลยนะคะตัวนี้ลูกค้าที่สนใจมิตซูทุกรุ่นนะคะไม่ว่าจะแต่งแบบไหนในสไตล์คุณนะคะติดต่อเข้ามาได้เลยที่ช่องมิตซูจริงใจนะคะเจ้าแม่สายแต่งนะคะพัดกวงไถ่บางนานะคะยินดีรับใช้และบริการทุกท่านนะคะเดี๋ยวพัดจะส่งลิงก์ไลน์ไว้ด้านล่างนี้นะคะลูกค้า add ไลน์เข้ามาคุยกันได้เลยนะคะเป็นไลน์ส่วนตัวพัดนะคะกด add ไลน์เข้ามาคุยกันได้เลยนะคะหรือลูกค้าที่สนใจมิตซูนะคะและอยากสายด่วนสายตรงนะคะโทรหาพัดได้เลยนะคะที่เบอร์ 0831103784 นะคะเจ้าแม่จัดแต่งเต็มอยู่ที่นี่แล้วนะคะหรือลูกค้าจะเข้าไปดูนะคะคลิปต่างๆของพัดที่ช่อง YouTube มิตซูจริงใจนะคะหรือว่าเพจส่วนตัวของพัดชื่อเพจว่า Mitsubishi ป้ายแดงแคมเปญแรงออกรถง่าย by พัดบางนานะคะตอนนี้เรายังมีโปรเหมือนเดิมนะคะแต่งจัดเต็มฟรีดอกเบี้ยพิเศษส่วนลดเน้นๆหรือว่าจะเป็น ส่งฟรีทั่วประเทศนะคะไม่ว่าลูกค้าจะอยู่จังหวัดไหนๆในประเทศไทยนะคะเราจะส่งฟรีทั่วประเทศให้เลยนะคะตอนนี้นะคะ แล้วก็ลูกค้าที่เข้ามารับชมคลิปของพัดแล้วนะคะรบกวนกดติดตามให้พัดด้วยนะคะกด Subscribe นะคะกดไลค์กดแชร์และไม่พลาดคลิปดีๆนะคะรบกวนกดกระดิ่งให้พัดด้วยนะคะเดี๋ยวคลิปหน้าจะมีรีวิวรุ่นอะไรแต่งจัดเต็มหล่อๆขนาดไหนเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกการติดตามสวัสดีค่ะ